เวิร์กช็อปภาพถ่ายในตัวหนังสือ สำหรับในเวิร์กช็อปนี้เราก็จะนำภาพถ่ายของเรามาประยุกต์ให้เป็นลวดลายของตัวหนังสือกันค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้คุณเปิดภาพถ่ายขึ้นมา จากนั้นก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Horizontal Type Tool ให้คุณเลือกแบบและขนาดของตัวอักษรตามต้องการ โดยจะขอแนะนำว่าให้คุณเลือกแบบตัวอักษรที่ค่อนข้างหนา เพื่อเราจะได้เห็นภาพ ชัดเจนมากขึ้นค่ะ และให้เลือกขนาดของตัวอักษรค่อนข้างใหญ่ จากนั้นก็ให้พิมพ์ข้อความลงไป และให้เลือกจัดตำแหน่งของตัวอักษรตามต้องการค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้คุณทำการดับเบิลคลิกที่ Layer Background เพื่อเปลี่ยนให้เป็น layer ธรรมดา จากนั้นก็ให้คลิกลาก layer ที่เป็นตัวอักษรให้อยู่ใต้ layer ที่เป็นภาพถ่ายค่ะ ต่อไปก็ให้คลิกเลือก layer ภาพถ่าย และไปเลือกคำสั่ง Layer และเลือก Group with Previous ค่ะ และจะเห็นว่า เราสามารถเลื่อนตำแหน่งของตัวอักษรไป ที่ใดในภาพก็ได้ แล้วลายภาพบนตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งของตัวอักษรที่เราเลื่อนไปค่ะ